สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้สาวตานึกอยากกินแกงอ่อมจ้ะ คือแกงอ่อมผักกาดฮิ่นใส่กระดูกหมูอ่อนๆเด้อจ้าเด้อ วิธีทำก็แบบง่ายๆเลย ทำแบบที่เราถนัดที่เราเป็นนะคะ มันง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้ ไปดูกันเลยจ้า เอาละค่ะ ทีนี้มาตำเครื่องแกงกันเลย ก็มีตะไคร้ พริกแดงสด พริกแห้ง ใส่พอประมาณนะคะ ตามชอบ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก และกระเทียม หอมกระเทียมนะจ๊ะ นี่ตำพอหยาบๆแค่นี้ก็ไปคั่วในกระทะเลยจ้า ให้พริกแกงหอมๆเด้อจ้าเด้อ พอพริกแกงได้ที่แล้ว เราก็ใส่กระดูกหมูลงไปผัดโคเล่โคเล่คั่วๆ ให้มันเข้ากับพริกแกงหอมๆเลยจ้า จากนั้นเราก็มาปรุงรสด้วยเกลือจักหน่อยจ้า น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลย ผงนัวจ้า แล้วก็โคเลโคเลคนๆให้มันเข้ากันนะจ๊ะ นี่ สิ่งสำคัญน้ำล้างครกใส่ลงไป เติมน้ำลงไปนิดนึง พอคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกนะจ๊ะ แล้วใบมะกรูดข่า แล้วก็ปิดฝาไว้ปล่อยให้หมูมันสุกเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็มาใส่นี่นางเอกผักกาดฮิ่นจ้า ใส่ลงไปเลยให้ผักพอยุบ 3-4 นาทีนะคะ พอประมาณนะจ๊ะ จากนั้นเราก็มาใส่เลยนะคะ ใบแมงลักหอมๆจากสวนสาวตาเองจ้า ปลูกเองเด้อจ้าเด้อ หอมๆยั่วๆเลยใช่ไหมคะ นี่ อีกอันนึงก็ข้าวคั่วจ้ะ ใส่ไปเลยสักช้อนสองช้อนตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน โอ้โห ได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอา แซ่บๆยั่วๆหอมทะลุจอเลยใช่ไหมคะ มาจ้า แซ่บๆกับสาวตาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมจ้า